สวัสดีครับพี่น้องทุกท่าน วันนี้เราอยู่กับงานซาวนะครับ 29,900 บาทครับชุดนี้จะโปรโมชั่นนะครับนี้เราจะส่งไปที่สปป.ลาวนะครับ ประกอบงานเรียบร้อยแบบนี้ให้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทำการแพ็คนะครับ ด้วย bubble นะฮะ ตัวนี้ฮะแล้วก็ตีลังด้วยไม้นะครับช่างกำลังตัดอยู่หน้าบ้านนะตัดไม้ตีลังนะครับ จะทำการ packing อย่างดีนะฮะ อุปกรณ์ในระบบมีอะไรบ้างครับสำหรับชุด 29,900 นะครับ นี่ครับเราจะเห็นว่าด้านหลังนะครับ แผงหลังเป็น 8644 นะครับ power นะฮะตัวนี้ฮะ4 channel นะครับขับแผงหลังทั้งเซตเลยนะครับ ตัวนี้คาปาสำรองไฟครับ1ล้านไมโครนะฮะ power อีกตัวหนึ่งครับตัวริมสุดฮะตัวใหญ่ขับซับ12 นิ้วในตู้ slot port ฟาบนะครับตัวนี้ฮะ เราจะเห็นว่าตู้เป็นโชว์ดอกนะครับใช้ลมท้ายดอกนะครับ อันนี้ผม test ว่าเสียงออกครบนะครับ ไปถึงก็สามารถที่จะประกอบให้เลยนะครับ นี่ฮะต่อมาฮะ เราให้แผ่น damp ไปด้วย1แผ่นนะครับ อันนี้ฮะกระบอกฟิวส์นะครับสายสัญญาณครบชุดนะฮะ แม้กระทั่งสายไฟแบตนะครับแล้วก็สายลำโพงผมทำไปให้เรียบร้อยเลยนะครับไปถึงสามารถประกอบเองได้เลยนะฮะ Power ตัวนี้ฮะ4 Channel ครับ VR Pro นะครับ 419 ขับแผงประตู 8644 ฮะทั้งซ้ายและขวานะฮะ นี่ครับช่างนั่งบรรเลงอยู่นี่ฮะ อันนี้เป็นการเปิดผ่านโทรศัพท์นะครับ นะฮะนี่ preamp 7 band จาก Platinum ครับ เป็นตอง 7 เลยฮะตัวท็อปนะฮะ ให้ไปนะครับพร้อมกับ ไปถึงใช้งานได้เลยนะครับอุปกรณ์ครบนะฮะ ติดตั้งใน All New Dmax 4 ประตูฮะ ครบชุดแบบนี้ฮะแม้กระทั่งตัวรีโมทนะครับผมก็ให้ไปด้วยนะฮะ เป็นตัวควบคุมไฟนะฮะในตู้นะฮะเป็นไฟเปลี่ยนสีสามารถเปิดปิดผ่านรีโมทได้นะฮะ นี่นะครับ เปิดปิดผ่านรีโมทได้เลยนะฮะตัวนี้ ปิดไฟนะครับผ่านรีโมทตัวนี้ฮะเปิดครับ ให้โดนกล่องสีขาวนะครับ เพราะตัวกล่องสีขาวเป็นตัวรับสัญญาณนะครับ ปรับ smooth นะครับได้เลยนะฮะนี่ฮะ ปรับไวนะครับปรับสีเดียวก็ได้ครับเลือกสีไหนก็เป็นสีนั้นฮะ สามารถปรับความสว่างนะครับนี่ฮะให้ความสว่างอ่อนลงก็ได้ครับหรือสว่างเพิ่มขึ้นก็ได้นะฮะ นี่ฮะสีเขียวฮะนี่ฮะ ได้ทุกอย่างนะครับได้ทุกแนวเลยนะครับ เสียงที่จูนไปเป็นแบบนี้นะฮะไปถึงก็ใช้งานได้เลยครับ ลูกค้าเลือกหุ้มหนังเป็นสี ดำแดงนะครับ ไฟเป็นสีชมพูม่วงนะครับ ได้ลำโพงเป็น Red Series ฮะตัวนี้ฮะ สวยๆเลยฮะ ก็ฝากไว้ครับสำหรับพี่น้องท่านใดอยู่ไกลนะครับเราทำอุปกรณ์ไปให้ครบชุดแบบนี้นะครับสามารถสั่งจองกันได้เลยนะครับ สอบถามเพิ่มเติมในช่องทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ